เกมนี้ดูดีๆ ถ้ามีไฟกระพริบให้รีบหาตู้
กูเล่นจนถึงชั้น50-60แล้วครับ
ไอ้บ้านร้อยแล้ว
โอ้กูเล่นถึงกูเล่น100แล้วครับกูเล่น100 แล้วครับ
เอ๊ะไม่โมละไม่โมละ
ไอ้เหี้ยโม้กับมันก็ไม่ได้สู้มันไม่ไหว
<laughs> แต่กูตายด่าน100นะ
อย่าดูตั้งแต่ด่านแรกกูก็ล่วงแล้วไอ้สัตว์
เล่น ผมเล่นถึงแค่ห้า
โหบาสโหกระจอกมากเลยไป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 เดี๋ยวให้ไอ้สองคนนี้นำแล้วก็อยู่ข้างหลัง
มึนหัวก่อน มันเมาหัวมากเลยนะ
อ่ะเดี๋ยวกูเปิดประตูเองเดี๋ยวกูเปิดประตูเอง
วิ่งไม่ได้เหรอ
วิ่งได้แต่มันยังไม่ให้มึงวิ่งแค่นั้นเอง
กดอะไร
เกมนี้ทั้งเกมแม่งกด W กับอะไรนะไอ้นี่อย่างเดียวกด W กับชิปอย่างเดียวส่วนมากนะจะให้กด
เอาแล้ว
E ถ้าจะไปอีกห้องต้องไปพร้อมกันเว้ยเพราะว่ามันมีอันนี้นะเขาเรียกแบบเหมือนเป็นตัวเซ็นเซอร์จับผีอ่ะ
เรียบร้อยเสร็จกูไฟแช็กเนี่ย
หากุญแจหากุญแจ
ไม่มีใครเช็คของเลยนี่หว่า
กูได้ไฟแช็กแล้ว
นี่ไง
ไอ้ที่แม่งคนเยอะชิบหายเลยว่าเอาไปเถอะไฟแช็กอะกูมีไฟฉาย
โอ้ยโอ้ยใครเอ่อทุเรศอ่ะใครเอ่อทุเรศอ่ะโอ้โหผมรับไม่ได้อ่ะพวกคุณเอ่อกันอย่างนี้อ่ะผมเสียใจอ่ะ
แล้วผมกดชิปแล้วผมย่อ
แล้วมึงก็เออตามใช่ไหมกูรู้นะ
เอาไอ้บาสบาสบาสลงไปแล้วบาส
ทำไมกดชิปแล้วมันย่อ
ชิบหายแล้วมีสองบาร์ด้วยวันนี้
ไป
เอาเออไว้มีสองบาสแล้ว
<laughs> เป็นไอเคียบาสกับน้องบาสแล้วกัน
ไปไปไปน้องบาส น้องบาสกับบาสด้วย
เออไอเคียบาสกับน้องบาส
โอ้โหไอ้แม่ง บ้านสุดหล่อก็พอละ
จะดูไม่หล่อเลย
โอ้โหห้องนี้แม่งกระจายกันระวังเปิดลิ้นชักเจอไอ้แมงมุมนะเว้ย
อ๋อโดนมาแล้วกรีดแล้ว
กูเรียกหัวเหม่งดีกว่า
<laughs> โคตรเฮียเลย
มันจะมีไอ้ตัวนั้นด้วยไอ้ที่แบบถ้าเราอยู่ที่มืดๆมันจะโผล่มาข้างหลังอ่ะมันจะดังมันดังแบบเนี่ยเสร็จแล้วมันก็จะเสร็จเราอ่ะไอ้ที่แม่งเลือดลดโคตรเยอะเลย
โอเคหัวเหม่งจัดไป
จับไปหัวเหม่ง
เจอกุญแจแล้ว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 
เรียกกู
จุ๊บเหม่งมีอะไร
เรียกกูหัวเม่งไอ้เหี้ยเม่ง
จุ๊บเหม่งมีอะไร
<laughs>
เออมืดมืดมืด
อุ้ยอุ้ยอุ้ยยังไม่ถึง
มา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 
ไม่ไปไม่ไปไม่ไป
ไอ้เหี้ยไฟกระพริบไอ้เหี้ยไฟกระพริบอยู่ที่ตู้
ไปดิ
ไปที่ตู้
เขา
สาม
ว้ายเหี้ย
ไอ้แย่งตู้กูไอ้สัตว์
สาม สองหนึ่งเข้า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 ตู้เข้าตู้เข้าตู้
เหี้ย
<laughs>
เหี้ย
ออกออกออก
ไอ้แย่งตู้กูวะ
อะไรวะเนี่ย ออก
sorry
ออกเลยเหรอเพิ่งเล่นได้แป๊บเดียวเองใจเย็นดิ
ตะกี้ เอาไอ้เหี้ยตะกี้กูเจอน้องแมงมุมกัดไข่กูเจม
เลือกออก
กระโดดอัดหน้า
อันนี้ save ได้ปะ
ไม่ได้
มันเอาไว้ทำอะไรวะบาส
ไม่มี save อะไรเอาเล่นเฉยๆกับไอ้ลูกโลกอ่ะเอาไว้กดแล้วก็รูปภาพอ่ะเอาไว้ดูเฉย
เอาไว้จิ้มไปเฉย
เอ้ยเอ้ยอะไรอะใครเคาะประตู
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมืดมืดอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันไอ้บาสอย่าไปคนเดียวบาส
ๆนี่มัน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 นี่
บาสอย่าไปคนเดียว
เฮวี่เฮวี่
ไปเช็คทีละอันได้ไหม้
โอ
ไอ้บาสน้องบาสกด
ไอ้เหี้ยมอนแม่งกลัวว่ะ
จะได้ไม่เปลือง
กูไม่ได้กลัวไม่ได้กลัวมันมืดเกินเนี่ยเห็นไหมเราต้องประหยัดไฟเว้ยเดี๋ยวเราแบบไม่
ไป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 
เอาเอ้ยใครคนนึง
ไหว
อ๋ออ๋อไป
เปิดไฟแช็กเออ
เดี๋ยวกูโดนไอ้เหี้ยนั่นกัดไอ้เหี้ย
ใช้อันเดียวพอ เดี๋ยวไม่พอโอ้ยเฮียหลังกูเกือบละกูหันหลังทันพอดี
ไร ไอ้น้องบาสระวังนะมึงอยู่เอ้ยกระพริบกระพริบตรงไอ้บาสกระพริบ
เฮ้ยไฟกระพริบหาตู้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 
หายแล้วไม่มีตู้
แอบแล้ว
ข้างบนมึงมาดิ
แอบแล้ว
ตาย
อ้าวไอ้บาสตายเหรอเอาไงดีเราเล่นต่อหรืออะไร
ไม่มีตู้
ไม่เป็นไรฮะเราเล่นต่อ
เจมส์ช่วยด้วย
เอาพวกมึงมีไหน
อยู่ไหนอ๋อเนี่ยน้อง
เอ้ย
ยังอยู่ยังอยู่
มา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 
ไอเจมา
มาม่าอยู่
เราเหลือกี่คนเนี่ย
เดี๋ยวรอเจมก่อน
เอ้าเชี่ยบัสพี่แย่งตู้เหรอ
แม่งมีแค่สองตู้เอง
อ่าไอ้เจมส์แม่งไอเด็กเลวไอ้เหี้ยแม่งมึงทำร้ายน้องได้ลงคอ
เจมเป็นเด็กไม่ดีเนาะแบบเป็นเพื่อนที่แย่มากเลยแบบไม่ให้โอกาสเด็กได้เกิดอะคนเราอะ
รีไวซ์
ไอ้เจมส์
เดียว
มึงทำเหี้ยอะไรอยู่เนี่ยเร็วๆกูรอมึงคนเดียวนะไอ้เหี้ย
ไปดีบ้านนำดิ
กูขอโทษนะกูเมื่อกี้มันเวลามันเปิดประตูมันต้องไปพร้อมกันเว้ยไม่ใช่ไปทีละคนไอ้รอยเหี้ยเจมส์เนี่ย
ไปทีละคนก็ได้ทำไมอะ
มันไม่ได้ม่อนเพราะว่าถ้าสมมุติคนหนึ่งอยู่อีกห้องเนี้ยแล้วอีกคนเปิดประตูแล้วไม่ไอตัวลัชมามันจะหาตู้ไม่ทันเว้ย
มึงมันอ่อนไงมึงแบบไม่รู้ไงว่าเทพเขาเล่นกันยังไงเทพไม่รวมกลุ่มอะแล้วเจมไปไหนวะ
โอ้เมื่อกี้ถ้าเทพไม่รวมกลุ่มแล้วไอ้บัสมันตายได้ไงไอ้บัสอะ
บ้านมันไม่ฉลาดคนชื่อบ้านมันไม่ฉลาด
ไอ้แม่งห้องทางห้องมีอยู่สองตู้
ไอ้เหี้ยกูไม่หลอกไอ้เหี้ยเจมส์แล้วช่างแม่งมึงโดนหลอกไปช่างแม่งเลย
กูวิ่งผิดทางไอ้เหี้ย
มันจะมีห้องที่ไม่มีตู้
อือฮึ
โอเครู้เรื่อง
บาส เปิดไฟเปิดไฟนะครับ
ผีมา
แล้วแต่นะ
อยู่กับบาส
กูไม่รอละ
เฮ้ยห้องนี้ไม่เป็นไรห้องนี้ safe zone
นี่เหรอ
ห้องนี้ safe มากเพราะว่าฟาร์มเต็มที่
แล้วทำไมพวกพี่วิ่งกันได้วะ
วิ่งอะไรพวกพี่ไม่ได้วิ่ง
เดินธรรมดา
พี่เจมส์ยังวิ่ง
ถ้ามันด่านแบบใกล้ๆด่านบอสมันจะเดินเร็วอยู่ละ
ผู้เชี่ยวชาญด้านการเล่นเกมผีมึงเล่นกับใครเนี่ยเกมเนี้ย
มีคนเดียว
โอ้โหไอ้เหี้ยกระอึกเลยว่ะถ้าสนใจอยากเล่นกับพวกเราติดต่อมาได้ตอนเที่ยงคืนนะครับช่วงนี้อัปเกรดและไอ้เคียเจมแม่งตี
วัน
2ไอ้สัตว์
พรุ่งนี้กูไม่มีเรียนเฉยๆกูก็
เวล
เฮ้ยกระพริบ
เอ้ยหาตู้หาตู้
กระพริบ กระพริบ
หาตู้
ไม่แอบไม่แอบ
เต็มตัวห้ามเข้าอย่าเพิ่งเข้าสิมอนมาหายใจไม่ออกนะ
หายใจออกมึงมันไม่เก่งบัส เนี่ยบอกแล้วหายใจออก
พี่เจมส์ไม่เข้าตู้โคตรเร็วอะ
ความไวของปีศาจ
มันกระพริบกระพริบแบบกระพริบทีเดียวไม่เข้าตู้โคตรไว
บ้านหาของดี
เกมเฮ้ยถึงใกล้ถึงด่านบอสวิ่งเร็วแล้ว
ไอ้ ดูม เป็นดูมป่ะพี่
เฮ้ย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 มาแล้วอ่ะ 50 เนี่ย
อันนี้ต้องมองมันไว้ปะใช่ปะ
ใช่ใช่เฮ้ยกระพริบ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 
ไม่ไม่มันมีบอสมัน ไม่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 
ฮะ
มันมีบอสสองตัวก่อน
ไม่ เฮ้ยกุญแจอยู่หน้ากูเนี่ย
มันจะมีบอสวิ่งเร็วกับบอสอะไรฟิกเกอร์หาไขความลับหาอะไรก็ไม่รู้กูก็จำไม่ได้
หยิบมาดิ
ตะกี้ไฟกระพริบไม่เป็นไรเหรอวะ
บอสแว้นไอ้เหี้ย
ถ้ามันมีดวงตากับไฟกระพริบอะมันไม่มีอะไรเว้ยมาเปิดประตูดิเชื่อกูดิมอนไอ้เหี้ยแม่งกูชำนาญถึงด่านร้อยละ
ก็กระพริบแล้วเนี่ยอ๋อ
ไม่
เด็กแว้นไง
ไม่มีอะไรเชื่อกู
ก็ตอนนี้มันยังไม่มีอะไร
มันจะมีเด็กแว้นไง
เฮ้ย
เนี่ยเดี๋ยวมาแล้วเนี่ย
มอนเนี่ย
ด่านบอสแล้วด่านบอสแล้ว
กูไม่ชอบเลยตรงเนี้ย
ด่านบอสแล้ว
ไม่ชอบเลย
ด่านบอสแล้วเดี๋ยวโผล่มาข้างหลัง
หาของก่อนเปล่าหาของก่อนเปล่า
คนตู้ก่อนได้ปะ
หาของก่อน
ไม่ทันแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
เด็กแว้น
ไอ้เหี้ยซ้ายขวาจู้กันเองนะกูไม่เกี่ยวนะ
เงี้ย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 มาแล้วมาแล้ว บาส บาส
ไปแล้วกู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 ไปแล้ว
ขวาร้ายซ้ายดีขวาร้ายซ้ายดี
กูไปแล้วกูไปแล้ว
ขวาร้ายซ้ายดีโอ้กูวน
กูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
กูวน
กูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
พี่
ขวาร้ายซ้ายดี
อ้าว
มันไปทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เสียงมันอยู่ข้างหลัง
ตายแล้วตายแล้ว
เสียงมันอยู่ข้างหลังอ้าว
พี่มันพี่แม่งโคตรกาก
อีชี้เด็ก
แม่งอย่างกากเลยอะ
ไอ้เหี้ย ไอ้บ้านมึงตายก่อนกูมึงยังพูดก่อนอีก
ไอ้เกียมอนวิ่ง
วิ่งไม่ได้ดูแสงเลย
ไอเชียมอนวิ่งผิดฝั่งแน่เลย
เออพี่มันไม่วิ่งซ้ายขวาร้ายซ้ายดีขวาร้ายซ้ายดี
ใช่ ขวาร้ายไงซ้ายดี
ไอ้มอนแม่งตาย
โอ้จาน
เนี่ยเดี๋ยวกู
อ๋อนี่ไง
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูจะเล่นถึง100ให้ดูไอ้มอน
เดี๋ยวดูใครเจม
แบบไม่ต้องพึ่งไอ้เจมส์
เยสเยสเยส
ไปกับเพื่อน
ไอ้เหี้ยทำไมไฟกระพริบแบบนี้วะ
เยสเยส
ไฟกระพริบเพราะไอ้เจมส์หรือเปล่า
เนี่ยพลังงานกูแรงเกินไปอะ
เยสเยสเอาดิ
เจ
สองคนเนี้ยโชว์ดิเล่นถึง99แล้วแพ้อะ
ตลก
หายตัว
อุ้ย
อุ๊ย
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้ไม่
ถึงไอ้นี่
อะไรอะบาส
เคยเล่น
อีกแล้ว
อันนี้ไม่เคยเล่นอันนี้ไม่
คืออะไรอะ
ถ้ามันมีแสบๆแบบเป็นลายๆขึ้นมามึงต้องวิ่งวิ่งกลับหลังหัน
เคยเล่น วิ่งกับหลังหันเป็นไงวะ
กูไม่เคยเล่นไอ้เหี้ยด่านนี้
ไอ้เจมเฮ้ยไปดูเจมนี้
พี่ตายแน่พี่เจมส์ตายแน่
เอาดิ
อย่าโดเอาดีเอาดีหันหลังเจมฝึก
เอาดิ เอาดิมึงไม่ รู้จัก Doom Slayer วะ
เฮ้ยเจมหันหลังเอ้ยสปินไหม wind walk อะ wind walk เฮ้ยเขาเรียกว่าอะไรวะไอ้นั่นอะ
มูนวอล์กเหรอ
เออ moonwalk
ไมเคิลแจ็คสันไมเคิลแจ็คสัน
เออ moonwalk เอ้า
ตายไอ้เหี้ย เพิ่งเคยเจอตัวนี้
ไอ้บาสทำอะไรเนี่ยใจหน่อยดีเอ้า
ก็ขอให้วิ่งวิ่งกลับหลังกลับไปกลับมาถ้ามันขึ้นแบบลายๆอ่ะ
ไม่รู้อ่ะชุบไอ้เจมนี้ชุบไอ้เจมนี้กดชุบนี้10 วิเองควางสโมกก่อน
ชุบได้ก็เหี้ยอะไรไอ้สัตว์
FBI Open Arm แล้วพี่
อุ้ยเมื่อไหร่จะถึง
เนี่ยกูต้องวิ่งกลับไปกลับมาเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งด่านนี้ไม่งโคตรเสียเวลาเลยวะ
เฮ้ยบาสกูว่าเกิดใหม่เร็วอ่ะนะ
เพียงแค่กดกากบาทก็ชนะแล้วไม่ตายด้วย
กดรีตัวเพื่อนแล้วก็ไปฟาร์มใหม่ถึงยัง โอ้
นี่
ย
มาแล้ว
เนี่ยกูตายด่าน100ให้มึงดูไอ้มอน ไปละไอ้เหี้ยนี่ให้เพื่อนได้ดูว่ากูโหดขนาดไหน
เราลอง เอ้ยเราเงียบเพื่อให้สมาธิให้กับคุณบาสดีกว่าไป1 2 3
แล้วก็คุยเป็นเพื่อนกูบ้างก็ได้ไอ้เหี้ยแม่ง
นี่อยู่นี่
ไอ้เหี้ยไฟกระพริบ
ให้สมาธิไอ้บาสหน่อยบาสอยากได้สมาธิตะกี้บาส กระแสจิตใส่กูอะไรกันเนี่ย
แต่จีสกูอะไรก่อนมึงอะไรก่อนเนี่ยกูมันนักฟาร์มตัวจริงกูเคยฟาร์มแล้วเอาไปให้บอสด้วยนะมึงรู้เปล่า
อีกนานไหมจะถึง100พี่จะได้ไปต้มมาม่ารอ
โอ้
มาม่าหมดไปถ้วยเองแล้วน้อง
เออทัน ทันทันทันเพราะว่าด่าน50จะต้องแก้ไขปริศนาอีกประมาณชั่วโมงครึ่งอ่ะ
โหชั่วโมงครึ่งฮะ
โอเค ไปเข้าเกมโล
มอนที่แม่งหาสี่เหลี่ยมวงกลมมันอะ
เออใช่ฟิกเกอร์อ่ะมิ่งต้องมาหา
ที่กูนั่งวนอยู่นั่นอะแม่ง
เอ้ย
งั้นว่าอย่าว่าอย่างมันอย่างนั้นเลยกดวาโล
บ้านมันเล่นไม่ได้นี่
อะไรวาโลอ่ะเล่นได้ดิกูโหลดอยู่แล้วเนี่ยแต่กูไม่ได้เล่นเฉยๆไอ้วาโลจริงนี่แหละวาโลแลนด์นี่แหละ
วาโลบอกว่า เยสเยส
แต่กูไม่ค่อยได้เล่นนะ
เล่นไปก็ภาระอย่าเล่นเลย
ไปถึงมึงเหรอ
โอ้จ้าเล่นไปก็พาละเนาะบอน้องมอนเนาะมาแล้วไอ้เหี้ยด่า 50
จะ 50 แล้ว50แล้ว เว้ย
ดูครับน้องม่อนดูแล้วนำไปคิดพิจารณานะอันดับแรก นั่งย่อก่อน
Human Fall Flat 94
เฮ้ยเป็นกูวิ่งแล้ว
ได้ละได้ละ
Saturday to Die
เอาดิ
Need for Speed
เอาแอบได้ด้วยเหรอ
มาแล้วจังหวะหัวใจไอ้เหี้ย
ได้ด้วยเหรอเนี่ยออกได้แล้วทุกคนให้อภัยคุณแล้ว
Forza เกมอะไรวะ
กูได้ดาวละกูได้ดาวละ
37469
เดี๋ยวกูต้องไปเอาอันนี้อีกอะไรนะไอตัวเสริมคำใบ้อะ
ไอเกม
ใครวะ
วงกลมดาวเฮ้ยกูได้รหัสแล้วเนี่ย
ยังไม่เล่น
ก็เหี้ยละอีกหนึ่งรหัสอีกหนึ่งรหัสน่าจะอยู่ข้างบน
อ๋อ
มันกินสเต็ก
อีกรหัสอยู่ไหนอ๋อเจอละ
มาแล้วมาแล้ว
ไอ้เหี้ยสามเหลี่ยมมาเถอะไอ้เหี้ยกูอยู่ตรงนี้
บัสเอาดิผ่านดิผ่านแล้วช่วยพวกกูดิ
อ่านก็เหี้ยละมึงดูอีกรหัสกูหาไม่เจอนะรหัสน่าจะอยู่ข้างล่าง
มาเลยมีแค่1 ถึง 9เอง
2ยังไม่มีเลย
ไอ้เหี้ย1ถึง 9ถ้าใส่ผิดมันจะ reset ใหม่ให้เราใส่ใหม่หมดแล้วแม่งกว่าจะกดได้ทีแต่ทีละตัวมันนานเว้ยเออเนี่ยเจอแล้ว
1กับ2อยู่ไหนอะ
เดี๋ยวกูแก้รหัสก่อนนะ
1 บวก 1ได้2 2 บวก 2ได้4 3 บวก 3ได้6 4 บวก 4ได้8
เดียวนะ
รหัสคือ47959
3746959 9เชื่อกูดิ
47959
1 2 3 4 5 9 9 9 9เฮ้ยหลุด
ไม่เล่นแล้ว
นี
แล้วหลุดแล้วหลุดแล้วมาแล้วว่ะบาสคุงว่ะ
่ มันเป็นประตูอ่ะ
บาสคุง53แล้วว่ะ
กูบอกแล้วกูเคยถึง100มึงอย่าเถียงกูดิ
ขิงอะชอบเกทับใส่อะ
พอดีเล่นก้าวเกเป็นอ่ะประตูอยู่ไหนวะเนี่ย
โหมีตั้งเยอะตั้งแยะบอกไม่เจอประตู
อีห่าประตูผ่านด่านต่อไป พูดงี้กูพูดได้อ๋อเจอละเจอละน่าจะอยู่ห้องนี้
เอาว่ะบาสแม่งตึง
เจอละเจอละเจอละ
ไหน
โอ้เหี้ยละ
<laughs>
<laughs> กูเดินมาผิดห้องไอ้เหี้ย
เข้าหลังเข้า
เอาเหี้ยอะไรไม่เข้าหรอกกูรู้ดีว่ากูทำอะไรอยู่กูชอบเล่นมืดๆว่ะไอ้เหี้ยแม่งห้องล็อกกูต้องหากุญแจ
ปิดไฟดิ เจอยังอ่ะ
ไม่เจอว่ะ
ไม่
กุญแจ
คุณหมายถึงคนที่รักมึงอ่ะเจอยัง
เฮ้ย
<laughs>
แรง หัวเหม่งมีอะไรหัว
โอ้ โห
บาสแทบจะเอาไม้ฟาดคุณ
เอ้ยอะไรก่อน
มืดตึบมืดตึบ
อย่าไปกลัวมันเนี่ยอย่าไปกลัวมัน
มันยังไม่มีอะไรอย่าไปกลัว60แล้วว่ะเฮ้ยเฮ้ยมาเร็วมาเร็วมาเร็วมาแล้วมาแล้วมาแล้วบัส ตัวตึงพระนครเหนือมาแล้ว
อะไรครับเนี่ย
ปัง
ห้องที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ห้องดี60กว่าละเอ้ยไฟฉาย60เท่าไหร่อะบัส 64ป่ะ
ชาย ชายอยู่โรงเรียนอยู่
ไอ้นั่นไอ้ฉาย
ห้อง 60ละ
60
ห้อง60ละ
บึ้ง
เนี่ยด่าน100กูงงอ่ะมันเล่นยังไงไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ยมันไปถึงบอสแล้วบอสแม่งก็ไล่ให้กลับมาทางเดิมกูก็งงทำไมกูต้องยังไงวะ
เดี๋ยวกูสอนเดี๋ยวกูสอน กูสอน
โอ้จ้ะจ้ะจ้ะ มึงสอนไม่เป็นหรอกเมื่อกี้ถ้ามึงสอนกูมึงควรไม่ตายก่อนนะ
เฮ้ยคนไหนเนี่ย
เฮ้ย เป็นคนสุพรรณเหรอ
ไม่ใช่พี่รู้ได้ไงว่าผมเป็นคนสุพรรณผมยังไม่ได้บอกเลยนะว่าผมเป็นคนสุพรรณน่ะ
อ๋อเหรอพี่แต่พี่ว่าน้องใช่นะ
พี่รู้ได้ไง
พี่ว่าน้องใช่นะคนสุพรรณน่ะ
ผมก็ไม่ได้บอกใครนะว่าผมมาจากสุพรรณนะไม่เข้ารู้กันผมงงมากเลย
โอ้ย
สุ
เขาจะไปรู้
สุพรรณนี่สำเนียงสุพรรณนี่ค่อยๆพูดนะพี่ไม่ได้นะพูดไปพูดมานี่เหมือนเริ่มเหมือน พี่ชาย
ผมไม่ใช่พี่ผมพ่อผมอ่ะเป็นคนสุพรรณ
อ่า
อ่ะพ่อเป็นคนสุพรรณ
แม่เป็นคนสุมื่น
สุมือฮะ
อ่า
ลูกออกมาเป็นสุร้าน
พัน <laughs> บุญเรียกไปบุญเรียกมา
ทะเลสีดำ
เฮ้ยมาแล้วอ่ะห้องที่เท่าไหร่ละ70แล้วครับ
เฮ้ย
ไม่นานก็หาว
เช้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยลุ้นลุ้นเยี่ยวเหนียวเลยตะกี้ปวดขี้เลย
ผมเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วครับเป็นคนง่ายๆอะไรก็ได้
กินไข่เจียวไหม
ไม่กินครับ
เอ้าไหนบอกคนง่ายๆ
ไข่เจียวมันยากครับถ้าคุณหิวคุณก็ต้องตื่นคุณก็ต้องลุก แล้วก็ต้องไปหาไข่ไปหาวัตถุดิบอะไรมาผสมไข่อีก
ผมสั่งแก๊บครับ
ยากครับ คุณก็ต้องตื่นมาคุณต้องหาโทรศัพท์คุณก็ต้องกดเข้าแอปแอปล่มคุณก็ต้องไปรีเครื่องใหม่
คุณต้องเติมเน็ตด้วยนะ
ผมใช้เมียทำกับข้าวครับ
อันนี้ก็ยากอีก
ก็เหนื่อยพูดนะครับ
มันก็ยากครับเมียจะบ่นครับกระทืบครับ ก็ได้ไข่มันนิดเดียวครับเลยมาอีกครับบัส77แล้วเพื่อนนิดเดียวเอง
เธออยู่บางแค
หลบก่อน
เธอช่วยแม่ขายข้าวไก่
No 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 ความรักมันคืออะไรความรักมันคืออะไรความรักคือข้าวมันไก่ความรักคือข้าวมันไก่
ยังไง เยี่ยมมาก
เอาถึงด่านบอสอันนี้ละบอสวิ่งอีกละ
เธออยู่หาดใหญ่
เอา
เธอช่วยหาขายข้าวขาหมู ปูมาครับปูมาครับผมปูมา3 โล 100ตอนนี้ปูหมดเหลือแต่มา
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
เฮ้ย81 แล้วว่ะ
วิ่ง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 
ชิบหาย
R
ชิบหายตัวโต
U N run
มันเนมเจ็บ
อายุเอ็นก็ลูนดิ
ฮะ วิ่งแล้วจังหวะนี้จังหวะนี้3 คูณ 100 3คูณ 100วิ่งเข้ามา
ไอ้เหี้ยวิ่งอ้อม
วิ่งเข้ามาจังหวะนี้เจออีกห้องนึง
จังหวะนี้จูผิดฝั่งครับ
เจออีกห้องนึงหลบหลบจ้องจ้องหลบหลบจ้องจ้องจังหวะนี้วิ่งได้อีก
โอ้
วิ่งอีกไปทางฝั่งขวาครับวิ่งอ้อม
โอ้ โอ้พูดแล้ววิ่งอย่างเร็วผีวิ่งอย่างไว
วิ่งมาอีกวิ่งมาอีกจังหวะนี้เจอแสงไฟห้องที่ 87แล้วครับ
เอาละครับจี้
ผีอย่างเร็ว
จังหวะนี้
หลังมาแล้วฮะตอนนี้
โอ้โหผีอย่างเร็ว
วิ่งมาแล้ว
ผีสะกิดไหลแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ผีสะกิดไหลแล้วหันไปดูเร็ว
จังหวะนี้
เชี่ย
ผีจะอยากจับมือครับจังหวะนี้อยากจับมือ
โอ้ เนี่ย
จังหวะนี้จับมือไม่โดนครับจังหวะนี้ไปที่ห้อง 89 แล้วครับโอ้โห
ผีดึงชายเสื้อมาแล้วฮะจังหวะนี้
เก่งจริงๆนะครับคนนี้เวลาถ้ามีแฟนนี่
เก่งจริงๆ
ไอ้เหี้ย
วิ่งหนี
เลยนะ
นี่แม่ง
ได้
เจดี
ขอโทษทีนะครับพอดีผมเคยวิ่งหนีตำรวจมาก่อนนะฮะตอนนั้น
อ่า
ไปเที่ยวดิฟนะฮะ
แล้วไงเกิดอะไรขึ้นต่อครับ
นะ อ๋อตอนนั้นผมไปเที่ยวดิฟแล้วตอนนั้นเลิกตี 5เลยเปลี่ยนท่ามาบิณฑบาตต่อนะครับ
ไม่ ไม่
ฮะ
ไม่อันนี้เรื่องจริงไม่แต่งนะฮะ
ฮะ
เหตุการณ์ที่เห็นก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงแทน
ดูครับ ดูครับน้องม่อนน้องม่อนดูครับห้องอะไรครับ
อะไรครับ ห้องอะไรครับห้
ห้องอะไรครับ
19เพื่อน19
องหนังสือครับห้องอ่านหนังสือครับ92แล้วเย้ตัวแบกว่ะตัวแบกว่ะเฮ้ยถ้ามึงเล่นอย่างนี้มึงไม่ต้องชวนพวกกูก็ได้
เนี่ย ไป ก็ใครบอกให้มึงตายก่อน
ไม่มีใครบอกไม่มีใครบอกผีมันอยากได้ตัวกูกูหล่อไม่เหมือนมึงไง
นะ และไอ้เหี้ยแม่งตู้เยอะแยะตู้เยอะแยะมึงแย่งกันทำไม
กูโดนดัดวิ่งน้องบาสมันโดนไม่ใช่กู
เก่งจริงๆเลยนะตัวเจนี้
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
<laughs>
คนหล่อมักตายไวเว้ย
อ่าดิ
เป็น HIV
<laughs>
เหี้ย
เฮียกุญแจมีไหนวะเนี่ยกุญแจอยู่ไหนกุญแจอยู่ไหนเอออยู่นี่เอง
อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับ
<laughs> คุณใช้แบตเตอรี่เพื่อชาร์จไฟ
มาแล้วว่ะ
มี sound effect
เฮียแม่งห้องมืด
93บ้านไม่เปิดไฟโหเฮ้ยตึงเกินกับพริบพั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 บ
ป๊อปป๊อปแมปแมปละ จัดการเลือด
มาแล้วว่ะ ขอแบบหวัดเสียวและเร้าใจใน3 2 1
อ้าวแตกเรียบร้อย <laughs> ขวดเดียวเลยรักใจ <laughs> หวดเสียวเลยรักใจ
บ้านกดบ้าน
ไม่หลบแหละไอสัตว์
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูเมาส์กูโคตรลื่นยังไงกูหมุนกลับมาที่เดิม
เฮ้ย ออกออกออกน้องหลุดน้องหลุดออกออก